แล้วก็ดูลอยเทียนเสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ว้าว Wunderschön ก็จะเปิดเพลงเศร้านิดนึงเนาะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารวมลอยกระทง จากที่ห่างหายไปนานนะคะ ช่วงโควิด บรรยากาศแบบนี้ก็ไม่มีเลยนะคะ ตลอดเวลา 3 ปีนะคะ ทุกสายตาก็จะมองไปที่เรือนะคะ ใต้สะพานนะคะ เพื่อที่จะรอดูแสงเทียนที่จะปล่อยลอยน้ำลงมานะคะ ลำที่ 5 นะคะ ลำที่ 6 แล้วก็ลำที่ 7 นู่นเห็นลิบๆนะคะ เป็นลำที่ 7 นะคะ เป็นเรือลำเล็กเนาะ ลำที่ 8 เห็นลิบๆนู่นเลยนะคะ ก็กำลังใกล้เข้ามาแล้วนะ 5 ลำเป็นลำใหญ่นะคะ 3-4 ลำหลังตามมานี่ก็เป็นลำเล็กนะคะ เรือตอนนี้ก็ไปอยู่ใต้สะพานแล้วนะคะ พร้อมที่จะปล่อยเทียนลงแม่น้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ปล่อยเทียนลงน้ำแล้วนะคะ นั่นปล่อยลงมาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเทียนก็จะค่อยๆไหลลงมานะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาก็เริ่มปล่อยเทียนลงน้ำแล้วนะคะ แล้วก็จุดพลุเนาะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ว้าว ว้าว <laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นลูกไฟอยู่ท่ามกลางอากาศเลยนะ สวยงามมากๆ Wunderschön เย้ ว้าว อลังการมากๆ ผู้คนมายืนรอชมถือว่าคุ้มเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า 2-3 ปีเลยนะคะที่ไม่มีแบบนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้มีเทคโน Musik เทคโนด้วยนะ นู่นสาวๆเดินมาด้านหลัง สาวๆหนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆฮัลโหล
แฟนใครมา
เอ้ฮัลโหลฮัลโหล ไปค่ะ ตามแม่ Namthip มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเต้นเทคโนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ดูเทียน